ประสบการณ์ชายแดน คุณทำงานที่ชายแดนอันห่างไกล อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณทำหน้าที่ของคุณต่อไป คุณจะพบว่ามีบางอย่างผิดปกติกับสถานที่นี้ บรรยากาศช่างลึกลับ และป่าอันน่าขนลุกอาจกำลังซ่อนความลับอยู่ แต่คำถามหลักคือ คุณจะรอดไหม เราอยู่ใน ค่ายทหารเหรอวะไปเปิดไฟก่อนทุกคน โอ้รู้สึกว่าเปิดไฟ เรียบร้อย เฮ้ยมีคนโทรมา ไหนวะฮัลโหลครับนี่ XSteam พูดครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่งานใหม่ของคุณมันค่อนข้างเย็นในนี้เปิดอะไรวะอ๋อเป็นฮีเตอร์เหรอ ทำให้ที่นี่ ร้อนลงเหรอ ที่นี่ร้อนลงจู่ๆเกมก็เสก ขยะขออนุญาตเก็บโหนะครับฟู่เมื่อกี้ผมว่าผมเข้ามามันก็ไม่มีไม่ใช่เหรอวะ แป๊บนึงทำไมผมเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่าข้างหลังไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้เลยวะ เฮ้ยมีคนโทรมาอีกแล้วเหรอ ฮัลโหลครับอะไรครับผมเปิดแล็ปท็อปของคุณและค้นหาไฟล์ในห้องด้านหลังได้ครับโน้ตบุ๊กตา โรบอก ผมสามารถเล่น Valorant ในนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปเอา ไฟล์ ข้างหลังห้อง มันอยู่ตรงไหนนะ มีแต่ DVD หนังโป๊เนี่ย โอ้ โอ้ นาย <laughs> นายควรจะมาไวกว่านี้นะ ให้ไม่ก็บอกก่อนว่าจะมาจะได้สะดุ้งให้อะไรอย่างนี้สะดุ้งไม่ทัน เก็บมีบางคนอยู่ข้างนอกส่งเอกสารให้พวกเขาเอ้า มึงมาตอนไหนเนี่ยไอเลโก้อันนี้ครับ คุณจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม ไปด้วยได้ไหมอะ อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เดี๋ยวมีรถแต่มึงวิ่งเข้าป่าได้นะตรวจสอบจดหมาย มีอะไรไหมจอดำเลยเดี๋ยวทำไมมันมีปืนอยู่ตรงนั้นด้วยวะทุกคน เห็นปืนไหม ฮัลโหลครับมี สายนี้ของใครครับผมหาไฟล์จากข้างหลัง ก็นะตรงนี้แหละผมว่า ฮะ ไม่เร็วเหรอเป็นเลโก้แต่เลโก้สีแดงเมื่อกี้สีฟ้า อ่ะเอาไปครับ โหแล้ววิ่งไวจัด เน้นเดินนะครับไม่เน้นขับรถ เฮ้ยทำไมเขาไม่ออกไปวะทุกคนหรือว่า <laughs> มันบั๊กวะออกไปแล้วไปแล้ว เดินไปคนละทางกันด้วยนะหยิบอาหารกลางวันของคุณจากด้านหลัง ช่วงนี้หิวอยู่ อยากหาได้กินจังเลยอ่ะ ประตูนี้ล็อกกว่าทุกคนอ๋อนี่ไง โหมึงใส่มามันไม่เหมือน กล่องอาหารเลยนะ เหมือนแบบเป็นสารอะไรสักอย่าง หยิบมาแล้วครับ เฮ้ยคนโทรมาอีกแล้ว ว่าไงครับ ฮัลโหลครับนี่คิวพูดครับผม โอ้โอเคครับได้ครับคุณให้ผมหาไฟล์ใช่ไหมมันบอกให้เราหาไฟล์ ในที่หนาวอ๋อ คือมันให้เราออกไปนะ เห็นอยู่ ตรงนี้ ใช่ปะ โอ้ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงอีกแล้วอะโอเคครับได้มาแล้ว รู้ว่าอยู่คนอยู่ข้างในมันมีคนมาแอบ คอยจ้องมองผมอยู่ มีคนโทรมาอีกแล้วเหรอเหรอครับนี่คิวพูดอีกแล้วนะครับวันนี้ผมรับสายเยอะมากเลยหาเอกสารพิเศษด้านหลัง โอเคครับ เดี๋ยวทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะทางเข้าไปยังไงอ๋อมีทางนี้ทุกคน ตรงนี้ตอนแรกเข้าไม่ได้นะ มีอะไรปะไม่มีนะเก็บ อึ๊บ ช็อตที่ผมคิดว่ามันจะโดนมันสึกไม่โดดเว้ย ไอช็อตที่คิดว่ามันไม่โดนมันสึกโดนเว้ยวางไว้รอให้เจ้านายนะครับ เจ้านายจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ปิดประตูก่อนได้ไหมเสียวเผื่อนวิ่งมาอะไรอย่างงี้ ไฟดับ ไอเกม มึงเคยคิดจะแบบ จ่ายค่าไฟบ้างไหมเนี่ยมีเครื่องกำเนิดอยู่ด้านหน้า restart เอาได้ครับ ไหนวะ เครื่องมันอยู่ตรงไหนอ๋อเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะ ต้องมี something something แน่เลยตรงเนี้ยผมว่า มันน่ากลัวนิดนึง นิดนึง มึงโทรมาอีกแล้วเหรอว่าไงครับ ฮัลโหล มีไฟไหม้ เอ้า แล้วมึงมาไฟไหม้อะไรตรงนี้ เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะเอ้าผมออกทางนี้ไม่ได้ทุกคนผมต้องออกทางนี้ <laughs> บังคับมาก มันจะฉลาดที่สร้างสัญญาณขอความช่วยเหลือรวบรวม4แท่งได้ครับ โอเค อยู่ตรงนี้1ตรงนี้1 เดี๋ยวมีสรุปมีกี่แท่งวะ จะบอกนะว่ามึงหมายถึงว่าเอากิ่งไม้มาทำ SOS อะมันช่วยได้จริงๆใช่ไหมโหแล้วมันเดินไกลจัดวิ่งก็ไม่ได้เกมนี้ สามกิ่งมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เราเดินไปแล้วมันไม่ได้ไม่ใช่หรอ แล้วไฟแม่งลามแม่งอยู่แค่ตรงเนี้ยไม่ออกมาแบบแห่กลัว หิมะอะไรอย่างงี้เหรอ ได้เหรอวะ ผมว่ากิ่งที่3ต้องโดนเดี๋ยวผม กำลังจะบอกเดี๋ยวทำใจให้โดนก่อนศึกโดนก่อนมาครบแล้วครับ ตอนนี้สร้างสัญญาณขอความช่วยเหลือ ได้ครับ ช่วยด้วยครับตอนนี้ โรงทหารของผมโดนไฟไหม้มันทำให้ผม อย่าบอกนะจุดไฟ มึงเห็นตรงนั้นไหมนะตรงนั้นเป็นไฟมากกว่าตรงนี้อีกนะ อะไรวะเนี่ยแล้วก็จุดไฟให้มันแต่ว่าโอ้ ความช่วยเหลือควรจะอยู่ระหว่างทางที่อยู่ใกล้กับมีไฟบางอย่างอยู่ข้างนอกโอ้ ทำไมเฮลิคอปเตอร์ถึงใช้เวลานาน เดี๋ยวนะ มึงหมายถึงว่ามึงจุดไฟตรงนี้ เพื่อที่จะให้เฮลิคอปเตอร์มารับ มึงดูสภาพตรงนั้นซะก่อน <laughs> สัญญาณกำลังจะหมดหาไม้ได้ครับ ชิบหายแล้ว แต่ตรงนั้นไม่หมดนะฝากไว้ให้คิด เอาอีกแล้วเหรอไฟผมจะดับทุกคนเดี๋ยวผมต้องเป่ามันก่อน วู วู กลับมาโอเคแล้วน่าจะพอแล้วสำหรับตอนนี้เฮลิคอปเตอร์เกือบจะมาถึงอีก30นาทีอะไรอะเสียงอะไรอะทุกคน แล้วมันเสียงอะไรอะ ฉันต้องรอเฮลิคอปเตอร์ อ๋อต้องไปรอตรงนั้นเหรอ เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงปะเหมือนคนยิงเหรอเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์นี่หว่าตรงนั้นอะ เราต้องไปเอาของก่อนเหรอเฮลิคอปเตอร์มึงไม่แบบไม่หมุนเลยเหรอตรงนี้คือตรงไหนอะคืออะไรอะทุกคน รีมูฟนะครับ เกมนี้มัน เอาจริงนะมึงไม่กลัวหน่อยเหรอฮะ ไอ ทหารน้อย ข้างในแบบเสียงอะไรอีกอะ อ่านก่อน หมายเหตุนี่คือคืนสุดท้ายที่คุณยังมีชีวิตอยู่เอ้า ได้ครับ ชิบหายมึงจะมาเลยรัวๆขนาดนี้เอ้าผมไม่แปลกใจแล้วทำไม dislike 2,000 กว่า